สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะหลังจากที่เคยแชร์เกี่ยวกับแบรนด์ไทยใช้ดีไปนะคะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกซีรี่ส์หนึ่งนะคะเกี่ยวกับแบรนด์ญี่ปุ่นใช้ดีกันบ้างนะคะก็จะมีทั้งของที่แบรนด์ส่งมาให้ด้วยแล้วก็เป็นของที่ซื้อมาเองด้วยนะคะแล้วก็จะมีบางชิ้นที่ราคาสูงหน่อยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีงบเนี่ยก็ลองดูคลิปนี้ก่อนละกันเนาะลองตัดสินใจดูว่าจะซื้อมาลองดีหรือเปล่าของส่วนใหญ่เนี่ยจะหาซื้อได้ที่ไทยเลยนะคะก็มาดูกันดีกว่าว่ามีชิ้นไหนที่ใช้แล้วโอเคบ้างนะคะไปดูกันค่ะมาที่ชิ้นแรกเลยนะคะอันนี้เนี่ยเพิ่งแชร์ไปในเพจไม่นานนี้เองนะคะหลายๆคนน่าจะได้เห็นคลิปวิดีโอกันไปแล้วเนาะอันนี้เป็นของแบรนด์ Black Peeler Ex นะคะก็จะเป็นมาร์คแผ่นที่เอาไว้มาร์คข้อศอกแล้วก็มาร์คหัวเข่านะคะคือตอนนี้ลิกำลังคิดอยู่เลยว่าลิจะเอามาลองมาร์ครักแร้ดูเพราะว่าหลังจากที่ลองใช้กับเข่าเนี่ยคือเห็นผลในเรื่องทำให้หัวเข่าดูกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ผิวบริเวณหัวเข่าเนี่ยดูคล้ำน้อยลงนะคะใน1กล่องเนี่ยจะมีแผ่นมาร์คอยู่4แผ่นนะคะแล้วก็จะมีน้ำ essence ของเขานะคะเป็นแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวจะให้ดูแผ่นมาร์คก่อนอันนี้คือแผ่นมาร์คที่ใช้งานมาแล้วนะก็จะมีลักษณะเป็นแผ่นอย่างเงี้ยที่เขาให้มานะคะก็เอา essence ที่เขาให้มาเนี่ยหยดลงไปบนแผ่นมาร์คนะคะแล้วก็แปะทิ้งไว้ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะแต่ว่าตัวลิกเองอะลิกเอาแปะทิ้งไว้ 2 ชั่วโมงเลยนะเหมาะสำหรับการทำในวันที่เราไม่รีบร้อนแล้วก็วันที่เราอยู่บ้านชิลๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าแผ่นมาสก์อันนี้หมดแล้วเราสามารถที่จะใช้สำลีมาใช้แทนได้นะคะก็คือเวลาใช้เนี่ยลิกจะเอาสำลีมาวางไว้แล้วก็เอาน้ำ essence เนี่ยหยดลงไปนะคะแล้วก็หาสกอตเทปเนี่ยมาแปะไว้รอบๆด้วยเพราะว่าบางทีเรามาสก์ไว้แล้วเราขยับตัวเนี่ยมันจะมีเคลื่อนได้ใช่ไหมคะก็จะเอาพวกสกอตเทปเนี่ยมาแปะไว้ก่อนแต่ว่าแผ่นมาสก์ที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างเล็กนิดนึงนะถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนหัวเข่ากว้างหรือว่าเป็นคนขาใหญ่เหมือนกันอะไรเงี้ยแนะนำว่าใช้พวกสำลีแล้วก็หาสกอตเทปมาแปะทิ้งไว้มันจะช่วยให้เรามาสก์หัวเข่าได้ทั่วถึงกว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาบอกว่าเป็น item ที่ฮิตมากๆที่ญี่ปุ่นเลยนะคะขายดีแล้วก็ขายหมดตลอดเพราะว่าสาวๆที่นู่นเนี่ยเขาใช้แล้วเขาเห็นผลกันเขาก็เลยบอกต่อเพื่อนๆกันก็เลยทำให้สินค้าชิ้นนี้จะขายหมดเร็วมากแล้วก็หาซื้อค่อนข้างยากนะคะอันนี้จะมีขายที่ร้าน Matsumoto อย่างเดียวนะคะจะไม่มีขายที่อื่นเลยนะชิ้นต่อมานะคะคิดว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นผ่านตาแล้วก็อาจจะซื้อมาใช้กันบ้างแล้วนะคะเป็นหวีหมออ้อยนะคะจะเป็นหวีที่เอาไว้ตกแต่งน้องสาวของเราเนี่ยให้ไม่รกรุงรังไม่ชี้โดชี้เดนะคะคือส่วนตัวลิกเองอ่ะลิกไม่เคยไปทำเลเซอร์ขนน้องสาวข้างนอกเลยนะเพราะว่าไม่กล้าเปิดให้ใครดูนะคะลิกใช้แล้วรู้สึกว่าชอบนะเพราะว่าลิกเคยทำมาหลายวิธีแล้วไม่ว่าจะเป็นการโกนด้วยใบมีดธรรมดานะคะไม่ว่าจะเป็นการซอยนะคะกรรไกรอะไรอย่างเงี้ยคือทำหมดแล้วแล้วก็รู้สึกว่าขนที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะเป็นขนแข็งๆแล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันคันๆใช่ไหมแต่พอใช้อันนี้แล้วรู้สึกได้เลยว่าขนที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยจะเป็นขนอ่อนนะคะแล้วก็จะไม่แข็งแล้วก็จะไม่รู้สึกคันเลยนะวิธีใช้งานเนี่ยใช้ง่ายมากคือเขาออกแบบมาให้ใช้งานง่ายนะคะจะอารมณ์เหมือนกับว่า เราซอยผมหน้าม้าเลย สมมติว่าเนี้ยคือขนน้องสาวเรานะ แล้วก็สไลด์ลงเงี้ย คือใช้งานง่ายมาก แล้วก็มันไม่เจ็บเลยเวลาที่เราสางๆลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขาช่วยจัดการให้ขนน้องสาวเราเนี่ยไม่รกรุงรังไม่ชี้โดชี้เดอะไรไปนะคะ แนะนำเลยว่าให้ทำก่อนการมีประจำเดือนทุกครั้งนะจะดีมากๆเลย ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มีขนรกรุงรังเยอะแยะมากมายเนี่ยจะทำให้เกิดแบบเป็นความอับชื้นแล้วก็อาจจะทำให้มีกลิ่นอับกลิ่นเหม็นได้นะคะ อันนี้เนี่ยราคาอาจจะสูงหน่อยนะ แต่ว่าซื้อครั้งเดียวเนี่ยใช้ได้นานเลย เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนใบมีดได้นะคะ แล้วก็ วัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นวัสดุที่มีคุณภาพก็คือจะเป็นวัสดุที่แข็งแรงทนทานไม่กองแกงนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากลองใช้เนี่ยแนะนำว่าให้ซื้อผ่านกับ LINE แอดของบริษัทเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อผ่าน LINE แอดเนี่ยจะราคาถูกกว่าซื้อข้างนอกทั่วไปนะ ต่อมาเป็นสกินแคร์กันบ้างนะคะ อันนี้เป็นไอเทมที่ขายดีแล้วก็ฮิตมากๆที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็ติดอันดับ1ในเว็บ Rakuten ด้วยนะคะ เป็น Skin Harmony นะเขาจะเป็นคอลลาเจนเซรั่มนะคะ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Human Collagen นะคะ เขาเอาคอลลาเจนในคนเนี่ยมาติดเวกเตอร์นะคะ แล้วก็เอาไปฉีดในตัวไหม แล้วพอตัวไหมผลิตไหมออกมาเนี่ย ก็จะได้เป็นกรดอะมิโนใช่ไหมคะ แล้วพอเขามาเจอคอลลาเจนเนี่ย ก็เลยจะกลายเป็นคอลลาเจนที่เหมือนคนนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ก็จะได้คุณสมบัติพิเศษจากรังไหมด้วยนะคะก็จะเป็นคอลลาเจนเซรั่มที่ช่วยเรื่องฟื้นฟูผิวนะคะ ช่วยให้ผิวดูยืดหยุ่นนะคะ ดูแข็งแรง ดูกระชับ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบของผิวได้ ลดอาการแสบแดงของผิวได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะขวดสีชาแบบนี้ แล้วก็จะมาเป็นรูปแบบดอกแบบนี้นะคะน้ำของเขาเนี่ยจะใสมากเลย คือใสเหมือนกับน้ำเปล่าเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะไม่มีกลิ่นเลยนะ จะเป็นกลิ่นที่สะอาดสะอาดเลยนะคะ แล้วตัวเซรั่มของเขาเนี่ยจะเป็นเซรั่มแบบใสๆเหมือนน้ำเลย คือ feel เหมือนกับน้ำเปล่าเลย เวลาที่เกลี่ยไปเนี่ย เนื้อเซรั่มจะซึมเข้าผิวเร็วมากนะคะ หลังจากที่ลิกใช้มาเรื่อยๆเนี่ย รู้สึกได้เลยว่าผิวหน้ามันดูแข็งแรงยืดหยุ่นขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวหน้าเนี่ยมันดูชุ่มชื่นแล้วถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องการอักเสบของผิวหรือว่ามีผิวที่แสบแดงอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้อันนี้ได้นะคะ อันนี้เป็นเซรั่มที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะคะ แล้วก็สกินแคร์อีกอันนึงนะคะ แนะนำว่าใช้คู่กันกับตัวเซรั่มนะ อันนี้จะเป็น Skin Line Facial Collagen Gel นะคะ เป็นไอเทมเด็ดของสาวๆที่นู่นเลย คือเป็นกระปุกกันตายที่ต้องมีติดบ้าน แล้วก็สาวๆญี่ปุ่นเนี่ยเขา confirm มาว่าเป็นคอลลาเจนเจลที่ช่วยให้ผิวหน้าเนี่ยดูชุ่มชื่นดูเต่งตึงขึ้น แล้วก็ดูไม่โทรมอ่ะหนึ่งกระปุกเนี่ยเขาจะมีคอลลาเจนอยู่ 6 ชนิดนะคะ แล้วก็มีไฮยาลูรอน 3 ชนิด แล้วก็มีน้ำแร่ออนเซนผสมอยู่ด้วยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเนื้อเจลใสๆอย่างนี้เลยนะคะ จะเด้งๆคล้ายๆเจลลี่นะ แล้วก็เนื้อจะมีความเข้มข้นสูงมากนะคะ แต่ว่าเวลาที่เกลี่ยไปแล้วก็ทาลงบนผิวเนี่ยเนื้อจะไม่หนักนะคะ แล้วก็จะให้ความรู้สึกที่ชุ่มชื่นมากๆเลย แล้วเวลาที่ทาไปเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าผิวจะดูเย็นๆนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีความ อิ่มน้ำอยู่นะ แล้วก็ผิวดูชุ่มชื่นขึ้นด้วยนะคะลิก็จะวันนี้พอกทิ้งไว้เลยหนาๆนะคะ แล้วตื่นมาเนี่ยผิวหน้ามันจะมีความอิ่มน้ำมีความเต่งตึง แล้วก็มีความชุ่มชื่นมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่นอนน้อยเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าผิวโทรมๆต้องการฟื้นฟูผิวนะคะ หรือว่าใครที่มีผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้ลองหามาใช้ดู แล้วก็ถ้าเกิดใครที่มีผิวแห้งมาก หรือว่ามีปัญหาแต่งหน้าไม่ค่อยติดนะคะ แนะนำว่าให้ลงเนื้อเจลนี้ก่อนบางๆนะคะ ไม่ต้องลงเยอะนะ แล้วก็ค่อยแต่งหน้าตาม คือเขาจะช่วยทำให้เครื่องสำอางเนี่ยยึดเกาะติดผิวหน้าได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้แต่งหน้าง่ายขึ้นด้วยนะคะ ยังไงก็ไปลองดูนะ ต่อมาก็จะเป็นสกินแคร์ผิวกันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นของแบรนด์ White Origin นะคะ เป็นสูตรที่มาจาก LA เลย แล้วก็ขายดีมากๆที่ญี่ปุ่นนะคะ เป็นโลชั่นแล้วก็ครีมอาบน้ำที่เอาไว้บำรุงผิวนะคะ เวลาเจอแดดอะไรเงี้ยก็จะทำให้ผิวไม่แห้งกร้าน แล้วก็ผิวแข็งแรงขึ้นนะคะ มาดูที่ตัวโลชั่นอาบน้ำก่อนละกันนะ เป็นโลชั่นอาบน้ำที่ช่วยเรื่องให้ผิวชุ่มชื่น แล้วก็เรื่องผิวกระจ่างใสนะคะ อันนี้คือลิจะใช้หลังจากที่ใช้สบู่มะละกอก่อนนะคะ เวลาใช้ก็คือหยดนิดเดียวพอ เพราะว่าตัวเนื้อโลชั่นของเขาเนี่ยมันจะเป็นโลชั่นที่เข้มข้นมาก แล้วเวลาอาบเนี่ยเราไม่ต้องใช้เยอะ คือใช้นิดเดียวพอ แล้วก็สามารถอาบได้ทั่วแล้วนะคะเวลาใช้นะคะให้พอกทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยล้างออกนะ คือเวลาอาบไปแล้วรู้สึกว่ามันทำให้เราผ่อนคลาย แล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นแบบเหมือนช่วยผ่อนคลายคลายเครียดได้อะไรอย่างเงี้ย คือลีก็อธิบายกลิ่นไม่ถูกนะ แต่ว่าลีชอบมากเลยกลิ่นเขาหอมจริง แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เป็นโลชั่นทาผิวที่อารมณ์คล้ายๆกับน้ำตบสำหรับทาหน้า แต่ว่าอันเนี้ยเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นน้ำตบสำหรับผิวตัวอะไรประมาณนี้นะคะ คือเขาจะเป็นโลชั่นใสๆอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ย ซึมเข้าผิวเร็วนะคะ แล้วก็เนื้อไม่หนักนะ เวลาเกลี่ยไปเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามันเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็หลังจากที่ทาลงบนผิวเนี่ยจะทำให้ผิวดูชุ่มชื่นขึ้น แล้วเนี้ยจะเป็นโลชั่นที่เหมาะมากสำหรับคนที่ขี้เกียจทาครีมบำรุงผิว ขี้เกียจทาพวกโลชั่นที่เป็นเนื้อหนักๆอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาฉีดน้ำหอม แล้วก็ทาครีมทาตัวอะไรเงี้ยแล้วมีปัญหาในเรื่องกลิ่นตีกันอะไรเงี้ย กลิ่นจะไม่ตีกันเลยนะคะ คือจะเป็นกลิ่นไหนกลิ่นนั้นเลย จะไม่มีการตีกัน แล้วก็ไม่ทำให้เรารู้สึกว่ามึนหัว แล้วก็ไม่ทำให้เรารู้สึกว่ามันฉุนจมูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชิ้นต่อมานะคะ อันนี้คิดว่าหลายคนที่ไปญี่ปุ่นหรือว่าเวลาที่เพื่อนไปเที่ยวอะไรเงี้ยจะต้องฝากซื้อกันเยอะแน่ๆนะคะ ก็จะเป็นน้ำยาหยอดตาของญี่ปุ่นนั่นเองนะอันนี้จะเป็นสูตรเย็นนะคะ เวลาที่ใช้เนี่ยจะรู้สึกเย็นๆนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งใช้น้ำยาหยอดตาของญี่ปุ่นครั้งแรกเนี่ยแนะนำว่าใช้สูตรที่อ่อนหน่อยนะคะ เป็นสูตรที่ไม่ค่อยเย็นอะไรเงี้ยลิก็ใช้น้ำยาหยอดตาเนี้ยทุกครั้งก่อนนอนนะคะ แล้วก็ตอนตื่นนอนทำให้ดวงตาจากที่แห้งๆเนี่ยมีความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ดวงตามันดู bright ขึ้นแล้วก็ดูตื่นขึ้นด้วยนะ ชิ้นต่อมานะคะอันนี้เป็นกาวติดขนตาปลอมของยี่ห้อ D Up นะคะ คิดว่าหลายคนน่าจะมีติดบ้านกันอยู่แล้วนะ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะดังเลยในเรื่องขนตาปลอม แล้วก็กาวติดขนตานะคะ คือส่วนตัวเนี่ยลิจะไม่ค่อยชอบติดขนตาปลอมนะ แต่ว่าลิจะหยิบอันนี้มาใช้เป็นบางครั้ง แล้วก็รู้สึกสังเกตได้เลยว่าวันไหนที่ ใช้กาวเนี้ยแล้วติดออกไปข้างนอกเนี่ยขนตาปลอมเนี่ยจะไม่หลุดระหว่างวันเลย คือเขาเป็นกาวที่ไม่ทำให้ขนตาปลอมตรงหัวตากับหางตาเนี่ยหลุดระหว่างวันนะ คือถ้าเกิดใครที่เป็นคนที่ติดขนตาปลอมบ่อยมากๆ แล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของขนตาปลอมหลุดระหว่างวันอะไรเงี้ย ลองหากาวของยี่ห้อดีอัพมาใช้ดู ชิ้นสุดท้ายเป็นมาสคาร่าของ BQ Cover นะคะ อันนี้หลายๆคนน่าจะเห็นลิกพูดถึงใน Instagram Story บ่อยมาก แล้วก็เอามาแชร์ในเพจบ่อยมากๆนะคะ คือเขาจะเป็นหัวแบบนี้นะ เป็นหัวแบบหวีซี่ๆอย่างเงี้ยรอบเลยนะคะ คือเป็นหัวที่ปัดง่ายนะคะ แล้วก็เนื้อมัสคาร่าเขาเนี่ยจะช่วยเคลือบขนตาได้โอเคเลย ให้ใจเย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื้อมัสคาร่าของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแห้งช้า ถ้าเกิดว่าวันไหนที่เพื่อนๆเร่งรีบแล้วก็รีบปัดเนี่ยจะทำให้ขนตาเป็นก้อนได้นะคะ แนะนำว่าให้ใจเย็นนิดนึงนะคะ ค่อยๆค่อยๆหวีไปอะไรอย่างเงี้ยจะได้ขนตาที่เด้งแล้วก็สวยมากๆนะ อยากแนะนำเลยสำหรับคนที่ต้องแต่งหน้าบ่อยๆ แล้วก็มีความจำเป็นที่ต้องปัดมัสคาร่าทุกวันอะไรเงี้ย ก็ลองหามัสคาร่าอย่างเงี้ยมาใช้ดู คือเขาให้ขนตาที่กำลังโอเคนะ คือเรียงตัวสวยแล้วก็ล้างออกง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ ใช้แล้วขนตาเด้งทั้งวันเลย แต่ว่าอันเนี้ยไม่กันน้ำนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องไปทำกิจกรรมกลางน้ำต้องไปว่ายน้ำหรือว่าต้องไปเจอฝนอะไรเงี้ย อันนี้ก็เอาไม่อยู่นะคะ คือใช้แล้วไม่กันน้ำนะ ค่ะ วันนี้ก็มาลองให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ชอบซื้อสินค้าเกี่ยวกับแบรนด์ญี่ปุ่นเนาะ ฝากติดตามในซีรีส์ต่อไปกันด้วยนะคะ จะมีแบรนด์เกาหลีด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะวนมาเป็นแบรนด์ไทยกันอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม หรือว่าต้องการให้ทำคลิปไหน ต้องการให้หาอะไรมาลองเนี่ย คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือว่าต้องการติดตามเพิ่มเติมติดตามได้ที่ Facebook Instagram ชื่อเดียวกันเลย ชื่อวลิกาตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่จะมาทำเมนูหาดูยากนิดนึงอ่ะเมนูเนี้ยไม่ค่อยมีใครทำจริงๆน่าจะตีไข่ก่อนหรือเปล่า <laughs> ใช่ปะต้องตีไข่ก่อนแล้วค่อยใส่นี่เปล่าหรือเปล่าพี่ไม่รู้ไงคุณไม่บอกพี่อ่ะ ฮะ <laughs> ยังไงอ่ะ ความยังไงมันก็ขาดดิ หนึ่งสองเอ้ยนั่นไง